สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาดูคลิปนี้นะครับ นี่คือเรือบรรทุกข้าวเขมรล่ม ตอนนี้เขมรมันเอาสินค้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นมันข้าวโพดข้าวเปลือก ขึ้นเรือ มาขายที่ไทยทางเรือนะครับ มาทางทะเลนะ ด่านทางบกปิด แต่มันมาทางทะเล มีคนรู้เห็นเป็นใจนำสินค้าเข้าไทยทางทะเล ถ้าไม่มีคนให้ผ่านมามันเข้าไม่ได้ ทางบกปิดหมดนะครับ เข้าไม่ได้ นี่มาทางน้ำนี่ก็น่าจะเป็นเรือที่จะเอาสินค้าเข้าไทยเหมือนกันนะครับ เกิดล่มเสียก่อน เขาบอกว่าเสียหายนับพันตัน เรือลำใหญ่นะครับ เนี่ยบรรทุกข้าว น่าจะมาไทยนะครับ เนี่ยเรือเนี่ย น่าจะมาขายที่ไทยนะ แต่มันล่มเสียก่อน ขนาดพระแม่คงคายังไม่เป็นใจกับมันเลยนะทำให้เรือมันล่มข้าวเสียหายนับพันตัน ไหลลงน้ำหมดนะครับ นี่นะครับ เรือบรรทุกข้าวเขมรล่ม